ฝากบอกกัมพูชาเนาะคนนั้นเนาะ ที่บอกว่า ให้เป็นขี้ข้าคนไทยเป็นจนตายเนาะจ้ะเป็นขี้ข้าคนไทยเป็นจนตายก็ยินดีเนาะได้เงินเนาะมีเงินใช้เนาะ ดีกว่าเป็นขี้ข้าเสด็จพ่อของมึงเนาะคุณบอยดีกว่าเป็นขี้ข้าเสด็จพ่อของมึงเนาะไม่เคยทำอะไรเลยให้ประชาชนเนาะเห็นประชาชนไปขอทานตั้งเยอะตั้งแยะเนาะประเทศที่ดีต้องไม่มีขอทานเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเถอะบอย พ่อมึงจะเอากระป๋องให้คนละกระป๋องกระป๋องนะไปนั่งขอทานที่
นี่แหละครับท่านผู้ชมสาวเขมรสาวกัมพูชาออกมาตอบเพื่อนร่วมชาติครับนะ ที่ถามเขาบอกว่า อยู่ประเทศไทยอยู่เมืองไทยอยู่เป็นขี้ข้าคนไทยตลอดชีวิตนะครับสาวกัมพูชาถึงกับเดือดครับท่านผู้ชมนะ เขาบอกว่าเป็นขี้ข้าคนไทยดีกว่าไปเป็นขี้ข้าสมเด็จฮุนเซนนะครับนะดีกว่าไปเป็น ลูกน้องไอ้วุ้นเส้นนะครับเป็นขี้ข้าคนไทยยังมีอยู่มีกินยังมีเงินใช้นะครับอยู่ประเทศไทยสะดวกสบายนะครับชีวิตเจริญขึ้นเจริญขึ้นนะครับไปเป็นขี้ข้าสมเด็จฮุนเซนหรือว่าบักวุ้นเส้นนะครับจนลงจนลงค่าแรงก็วันละ200นะครับนะสาวเขมรตอบกลับบักบอยเขมรครับนะเอาอีกแล้วบักบอยเขมรสร้างประวัติศาสตร์อีกแล้วท่านผู้ชมนะ มาหาว่าเขาเป็นขี้คงขี้ข้าเนาะเขามาทำงานเขามาเป็นลูกน้องเนาะ คนไทยก็คือนายจ้างเนาะคนไทยเขาไม่ได้เรียกว่าขี้ข้านะเขาเรียกว่า ลูกน้องนายจ้าง นะส่วน แรงงานอย่างเราเราก็เรียกว่าเถ้าแก่เจ๊ เนาะนายจ้าง มันไม่ใช่ขี้ข้ามันไม่ใช่ไอ เขาจะมา ใช้คำเรียกว่าทาสเหมือนสมัยก่อนแล้วไอ้บอย คนที่เป็นทาสคนที่เป็นขี้ข้าก็คือมึงนะมึงไปเป็นขี้ข้าไอ้สมเด็จฮุนเซนไม่รู้มันมองเห็นมึงหรือเปล่ามึงออกมาด่าคนไทยทุกวันนี้นะครับนะท่านผู้ชมมารับชมคลิป ของสาวเขมรสาวกัมพูชาออกมาตอบกับบักบอยตอบกับคนเขมรนะครับ
ฝากบอกกัมพูชาเนาะคนนั้นเนาะ ที่บอกว่า ให้เป็นขี้ข้าคนไทยเป็นจนตายเนาะจ้ะเป็นขี้ข้าคนไทยเป็นจนตายก็ยินดีเนาะได้เงินเนาะมีเงินใช้เนาะ ดีกว่าเป็นขี้ข้าเสด็จพ่อของมึงเนาะคุณบอยดีกว่าเป็นขี้ข้าเสด็จพ่อของมึงเนาะไม่เคยทำอะไรเลยให้ประชาชนเนาะเห็นประชาชนไปขอทานตั้งเยอะตั้งแยะเนาะประเทศที่ดีต้องไม่มีขอทานเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเถอะบอย พ่อมึงจะเอากระป๋องให้คนละกระป๋องกระป๋องนะไปนั่งขอทานที่ตะเข็บชายแดนน่ะ สักวันเถอะเสด็จพ่อของมึงน่ะ ที่มึงรักหนักรักนาน่ะ ที่คุณรักหนักรักนาเสด็จพ่อของคุณน่ะ เสด็จพ่อของคุณน่ะเคยรักลูกๆหรือเปล่า เสด็จพ่อน่ะสมเด็จพ่อของคุณน่ะ เห็นไหมทหารแนวหน้าที่ชายแดนนะเขาต่อสู้เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดินนะ เพื่อประเทศชาติเพื่อแผ่นดิน แต่ เสด็จพ่อสมเด็จพ่อของพวกคุณน่ะเคยลงไปเลียวแลพวกคุณหรือเปล่า บางหมู่บ้านนะก็กันดารเนาะบางหมู่บ้านก็ไม่มีจะกินที่เขาข้ามมาจากประเทศไทยน่ะ มิฉะนั้นกูคอเป็นขี้ข้าประเทศไทยนี่แหละเนาะ ไม่ไปคอเป็นลูกของสมเด็จพ่อของพวกมึงหรอกเนาะ ของพวกคุณหรอกเนาะ เพราะดูแล้วก็สมเด็จพ่อของพวกคุณก็ไม่เคยใยดีประชาชนเลยเนาะ ไม่เคยใยดีอะไรเลย สักวันเถอะเขาไม่มีของอะไรแจกเลยเหรอ มีอยู่เดี๋ยวสักวันเขาก็แจกกระป๋องกระป๋องให้คนละใบคนละใบไปนั่งขอทานอ่ะ บอกว่าคนนู้นคนนี้ดูถูกบ้านตัวเองเป็นขอทานเป็นนู่นเป็นนี่ตัวเองพูดมาเองตัวเองพูดมาเองคนอื่นเขาก็สวนกลับเนาะ มีนางกระนุยกระเมาคนหนึ่งเนาะออกมาพูดเนาะ เด็กไทยทุกวันนี้สมัยนี้ยุคนี้ โดนปิดข่าว บิดเบือนประวัติศาสตร์ การศึกษาทำให้เกียรติ ประเทศกัมพูชา ไม่เหมือนเด็กกัมพูชา ไม่เคยบิดเบือนไม่เคยบิดเบือนประวัติศาสตร์ ไม่เคยปกปิดความจริง แต่เด็กกัมพูชาเขารู้เอง อ้าวพูดอย่างนี้ได้ไงอ่ะ มึงกล้าเอาเด็กกัมพูชา กับเด็กไทยมาเปรียบกันเหรอมึงสมองคนละสมอง มึงเข้าใจหรือเปล่ามึงกล้าเอาขอทานมาเปรียบเทียบกับลูกผู้ดีเหรอมึงเข้าใจหรือเปล่า มึงคิดว่าไม่ดีแล้วเด็กกัมพูชาพวกนั้นมาเรียนที่ประเทศไทยทำไมไม่กลัวเหรอไม่กลัวบิดเบือนประวัติศาสตร์เหรอไม่กลัวมันกลับไปล้างแค้นกัมพูชากันเองเหรอเห็นไหมคำพูดของอีกนุยโทมเนี่ยมันไม่ได้ เด็กไทยเขาฉลาดไม่มีใครบิดเบือนความจริงมึงรู้จักคำว่าประเทศไทยเสรีหรือเปล่า เขาให้ลูกเขาเล่นโทรศัพท์แต่3 ขวบมึงไม่เหมือนบ้านมึงนะ ปั้นขี้ดินเหนียวให้ลูกโทรศัพท์น่ะมึงเข้าใจหรือเปล่าหาอินเทอร์เน็ตได้หรือเปล่า ประเทศไทยมันเกิดมามันก็มี iPad มี iPhone เล่นแล้ว เปิดตุ๊กตูนให้ลูกดูแล้วประเทศไทยน่ะ แม้บ้านมึงอะลูกเกิดมาอะไรห่อผ้าลูกไปขอทาน จะเล่นโทรศัพท์ ก็ไปปั้นขี้ดินเหนียวให้ลูกเล่นเล่นหม้อข้าวหม้อแกงอีฮา เปรียบเทียบเด็กบ้านตัวเองใส่ประเทศไทย ไม่มีใครบิดเบือนหรอกค่ะเนาะประเทศไทยไม่มีใครบิดเบือนความจริงค่ะเนาะ เขาเสรีค่ะ มึงก็แหกหูแหกตาไม่ใช่มึงจะหลับตาพูดอย่างนี้มึงแหกตาดูอย่างนี้เวลามึงพูดอะไรเนาะ โอ้ออกข่าวตลอดเลย ลิงอุลาอุตังอะ รับบทเหยื่อได้ทุกวันเนี่ยมึงดูแค่นี้ก็รู้แล้วป่ะเนาะไม่เคยพูดความจริงอะไรเลย คิตตี้ผู้โดนกระทำน่าสงสารเนาะออกมาแถลงข่าวรับตาปิ๊บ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  เวลาแถลงข่าวเวลาอะไรเนี่ยให้เสือกตาดูอย่างเงี้ยมันจะได้เห็น เนาะคิดจะพูดอะไรก็พูด รับบทเป็นเหยื่อนู่นนี่นั่นแต่ละวี่แต่ละวัน ไม่น่ารักนะก้าวร้าวมากเลยนะ
สาวเขมรตอบกลับบักบอยเขมรเนาะ ตอบกลับคนเขมรนะครับที่เข้ามาต่อว่าสาวเขมรคนนี้นะครับ <coughs> เขาบอกว่ามาเป็นขี้ข้าคนไทย นะไม่ต้องกลับประเทศเป็นขี้ข้าคนไทยตลอดชีวิตอยู่ประเทศไทยตลอดชีวิตเลยอย่ากลับกัมพูชา เจอสาวกัมพูชาสาวเขมรคนนี้ตอบกลับครับนะบอกว่าเป็นขี้ข้าคนไทยยังดีกว่าไปเป็นขี้ข้าสมเด็จฮุนเซนนะครับเป็นขี้ข้าคนไทยยังได้เงินใช้นะมีเงินเก็บมีเงินส่งกลับบ้าน นะ อยู่ประเทศไทยสะดวกสบายนะครับนะ ไม่วุ่นวายมีเงิน มีทองใช้นะครับไม่ได้ง้อสมเด็จฮุนเซนไม่ได้ง้อประเทศเขมรไม่ได้ง้อคนกัมพูชานะครับ สาวเขมรยังบอกว่า <coughs> คนเขมรบอกว่า เด็กไทยเนี่ย นะครับเด็กสมัยใหม่ของไทยนี่ บิดเบือน ความเป็นจริงบิดเบือนประวัติศาสตร์นะโดนล้างสมองโอ้โห เด็กไทยเขาฉลาดนะเขาเรียนวันหนึ่งเนี่ยกี่ชั่วโมงแล้วเขาเรียนพิเศษกี่ชั่วโมง วันเสาร์อาทิตย์วันอะไรต่างๆเขาไปเรียนพิเศษ เขาหาเงินเรียนเองเขาเนาะคนไทยเด็กไทย แล้วเขาก็รู้ประวัติศาสตร์ดีมากกว่าคนเขมรคนกัมพูชาอีกเนาะเพราะว่าครูอาจารย์พ่อแม่นะครับผู้นำ ของเขานี่ฉลาดนะสอนประวัติศาสตร์ ให้เด็กไทยให้รู้จักนะครับความกตัญญูนะครับรู้บุญคุณนะไม่ใช่เหมือนเด็กเขมรนะครับมาเรียนที่ไทยแต่กลับไปเหยียบธงชาติไทยไปเหยียบเงินไทยนะครับนี่เขาเรียกว่าคนไม่มีการศึกษา นะเป็นไงไอ้บอย เป็นไงล่ะเจอเพื่อนร่วมชาติตอบกลับนะมาเป็นขี้ข้าคนไทยยังดีกว่าเป็นขี้ข้าบักฮุนเซน นะครับ เห็นบักบอยมันออกมาด่าคนไทยอยู่จอดจอดจอดนะ รู้ไม่เห็นฮุนเซนเอามันไปขึ้นเป็นฮีโร่เลยนะ ฮุนเซนไม่เคยเอามันไปเป็นฮีโร่ มันบอกว่ามันเนี่ยอยากได้ค่าจ้างนะ อยากได้ค่าจ้าง เพราะว่ามันเนี่ยมาด่าคนไทย มันบอกว่ามันอยากได้ค่าจ้าง แต่ไม่มีใครจ้างมัน มันก็เพื่ออยากให้คนมองเห็น อยากให้อินฟลูต่างๆ เห็นมันว่ามันนี่รักประเทศตัวเองนะ คลั่งชาตินะ แล้วก็จะเอารางวัลมาให้มันนะ มันหวังแบบนี้ หวังว่ามันจะได้เป็นฮีโร่นะ คล้ายๆ เหมือนจ่าสมคกที่แบกปลีกล้วยนั่นแหละท่านผู้ชมนะ เป็นไง เจอสาวเขมรกับสาวบ้านตัวเอง ตอบกลับเป็นไงล่ะ ไอ้บอย มาเป็นขี้ข้าคนไทย ดีกว่าเป็นขี้ข้าไอ้ฮุนเซนนะ เป็นไงล่ะ <laughs> อยู่ประเทศไทยมีอยู่มีกิน มีเงินใช้เป็นฟ่อนๆ เนาะ แต่ไอ้บอยมีเงินนิดหน่อย ทำมาเป็นคุย ทำมาเป็นมาด่าคนไทย ทำมาเป็นบูลลี่ โอ้โห พ่อค้าคนผักเนาะ ตลาดนัด ไอ้บอยเอ้ย